หลวงพ่อพริ้ง อินทโชติ วัดบางปะกอก เขตราษฎร์บูรณะ กรุงเทพมหานคร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ผู้คนให้ความเลื่อมใสศรัทธา ท่านศึกษาวิทยาคมกับเกจิอาจารย์ต่างๆ หลายสำนัก สำนักใดที่มีชื่อเสียงในขณะนั้น ท่านจะออกธุดงค์แล้วก็จะไปฝากตัวเป็นศิษย์จนเชี่ยวชาญแตกฉานในสรรพวิชามากมาย และได้นำมาช่วยเหลือชาวบ้าน ในสมัยที่เกิดสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สอง วัดบางปะกอกเป็นอีกวัดหนึ่งที่ประชาชนทั่วไปมาขอพึ่งพาเป็นที่หลบภัย ช่วงนั้นฝ่ายพันธมิตรนำเครื่องบินมาทิ้งระเบิดมากมาย แต่ไม่มีระเบิดแม้แต่ลูกเดียวที่จะลงถึงวัดบางปะกอกเลย เชื่อกันว่าหลวงพ่อพริ้งท่านประกอบพิธีขจัดปัดเป่าทำให้บริเวณวัดและใกล้เคียงรอดพ้นจากภยันตรายต่างๆ ชื่อเสียงของท่านโด่งดังจนทำให้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้มาขอเป็นศิษย์กับท่านด้วย ท่านจะได้รับนิมนต์ให้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ๆด้วยทุกครั้ง และในการสร้างพระกิ่งของวัดสุทัศน์ สมเด็จพระสังฆราชแพรยังโปรดให้นิมนต์หลวงพ่อพริ้งมาร่วมด้วยเสมอ วัตถุมงคลของท่านสร้างไว้หลายรุ่น ต่างก็ได้รับความนิยมและเสาะแสวงหา ทั้งพระสมเด็จ พระปิดตา พระเนื้อดินเผา พระเหรียญ ล้วนแต่สร้างอภินิหารมากมาย โดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ปลอดภัย คงกระพันชาตรี มหาอุด และลูกอมของท่านก็เป็นหนึ่งในเบญจภาคีลูกอมเมืองไทย แม้แต่หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ก็มาเรียนวิชาทำลูกอมจากท่านด้วย มีผู้กล่าวไว้ว่า เมื่อเราคิดถึงท่าน ท่านก็จะมาอยู่ในใจเรา เมื่อใดที่เรามีทุกข์ร้อนในใจ เพียงระลึกถึงคำสอนของท่าน ท่านก็จะมาอยู่เคียงข้างเรา ท่านมรณภาพในวันที่ 17 สิงหาคม 2490 สิริอายุ 78 ปี พรรษา 58 ฝากกดติดตามกดหัวใจ กดแชร์และเม้นต์มาคุยกันนะคะ และใครที่ต้องการเช่าพระ พระแท้ให้กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook พระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ